สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาพวกเศษไม้ที่ผมมีอยู่ใน shop เนี่ยครับเป็นไม้แดงนะครับร่วมกับเจ้าโต๊ะตัดองศา 2 in 1 ซึ่งเป็นลักษณะเลื่อยวงเดือนแล้วก็ตัดองศาได้วันนี้เอามาออกคลิปกันเป็นพระเอกของงานนี้นะครับตัดมุมแบบนี้นะครับหกเหลี่ยมเหมือนเดิมครับวันนี้มีโต๊ะที่ผมทำเป็นลักษณะทรงรังผึ้งแต่ว่ามีกรอบแล้วก็ตัดมุมเอามาช่วยกันมุม 30 อะไรทำนองนี้นะครับมาช่วยกันซึ่งเป็น DIY ที่คิดว่าหลายคนน่าสนใจเลยสำหรับบางท่านที่มีเศษไม้เยอะๆนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปครับว่าเอาเจ้าเศษไม้ที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ประโยชน์อะไรกันได้บ้าง ครับวันนี้เราก็มาระบายไม้เช่นกันครับเนี่ยเป็นไม้เศษไม้แดงอย่างเงี้ยครับเล็กๆเดี๋ยวผมจะตัดให้เป็นรูปหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับตัด และเสร็จแล้ววันนี้แล้วผมก็มีเศษไม้ยางอยู่หลายเยอะอยู่เหมือนกันแบบนี้เดี๋ยวเราก็มาแปรรูปเดี๋ยววันนี้เราไป ทำงานกับสักงานหนึ่งเผื่อท่านที่อยากจะเอาไปดัดแปลงทำอะไรได้ก็ยินดีนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เอาเหมือนเดิมครับเจ้า 2 in 1 ตัวนี้ก็วันนี้จะเอามาเป็นพระเอกของงานนี้เลยเพราะว่าข้อดีคือเป็นเลื่อยได้เพราะงานนี้เดี๋ยวผมต้องแปลไม้เป็นเลื่อยก็คือ ตัดทางยาวเนี่ยต้องใช้เลื่อยวงเดือนครับและอย่าง จะกลายเป็นตัดองศานะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นจากตัดองศาอย่างเงี้ยฮะ มันสะดวกดีตรงที่ว่ามันเป็นทั้ง 2 in 1 ก็คือตัดเป็นทั้งตัดองศาแล้วก็เป็นเลื่อยนะครับ ครับสำหรับตัดหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับเราก็ต้อง ใช้มุมแต่ละมุมตรงนี้เป็นมุม120นะครับ120องศาก็คือมุม90บวกมุม30นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็คลายหมุนตัดองศามาเป็นมุม30องศานะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าไม่เป๊ะยังไง มันจะมีการขยับได้นิดหน่อยเห็นไหมครับเนี่ยฮะขยับได้ท่านก็อาจจะปรับและปรับแต่งได้ตามความต้องการนะครับ ครับตรงนี้มุมเนี่ยได้แล้วใช่ไหมครับเราก็เอามุมเอาไม้ตรงนี้แหละครับมาทำเป็นจิ๊ก ในการตั้งองศานะครับทีนี้ผมก็ใช้รั้วนี้แหละครับเป็นตัวช่วยเสริมนะครับ ท่านอาจจะดูเป็นไอเดียไปก็ได้นะครับ เสร็จแล้วง่ายๆเลยครับตรงนี้ใช้กาวร้อนหยอดนะครับ ไม้ที่ผมมีเศษอยู่เนี่ยมันขนาดอยู่ประมาณ4นิ้วคูณ4นิ้วโดยประมาณนะครับท่านก็ลองวาดแบบลงไปในแบบในขนาดไม้ของท่านนะครับอยากจะได้ใหญ่เล็กยังไงได้เลยนะครับตรงนี้ผมก็ได้ความว่าระยะตรงนี้นะครับจะเอามาตัดเนี่ย ก็อยู่ประมาณ5เซนนะครับ ครับเมื่อได้ขนาด5เซนนะครับท่านก็มาขีดลงใน จิกของท่านนะครับในผมวาดให้ดูก่อนนะครับ5เซนคือระยะ ไม้ที่จะชนนะครับกับขอบตรงนี้อันนี้อธิบายการทำจิกไปในตัวด้วยก็ได้นะครับเผื่อท่าน ที่อยากจะดูนะครับนี่ฮะทำรั้วเสร็จแล้วเราก็มาวางตรงนี้นะครับ ถ้าอาจจะใช้แคมเล็กๆนะครับบีบกับรั้วเอาไว้นะครับ ครับเริ่มต้นเราก็ตัดลงไปทีนึงก่อนนะครับ ครับถ้าท่านมีทักษะความสามารถยังเหลือไว้อย่าให้ขาดตรงนี้ก็ได้เหลือไว้แค่ผ่านตรงนี้เฉยๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมตัดด้านแรกออกมาก่อนนะครับบังเอิญว่าผมมีเศษไม้แต่ถ้าท่านมีไม้ยาวๆเนี่ยใช้พลิกเอาได้นะครับ วิ่งตัดไปเรื่อยๆเลยแต่อันนี้ผมมีเศษผมก็จะตัดขอบแรกก่อนนะครับ ตัดขอบแรกเสร็จนะครับ อันนี้เราก็เข้าจิกของเราเลยพลิกไปอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมครับมุมก็จะได้กันนะครับ เราก็ตัดเลย ครับตัดด้านที่2เสร็จ คราวนี้ก็พลิกหมุนมาอย่างนี้ มันก็จะเข้ามุมของเขาเองนะครับ แล้วก็พลิกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามี6ด้านท่านก็พลิกไปนะครับ เอาไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบตรงนี้เพราะเรา DIY อยู่แล้วนะครับเราก็ทำเพลินๆไปเนี่ยครับ เนี่ยก็ครบ6ด้านนะครับ สุดท้ายก็จะพอดีแผ่วๆนิดๆนะได้แล้วนะครับ1อันนะครับ ครับเนี่ยผมเป็นหกเหลี่ยมเหมือนรังผึ้งถ้าท่านจะทำก็ตัดอย่างที่ผมทำก็ได้เล็กใหญ่อย่างเงี้ยครั้งที่แล้วผมก็ทำคลิปเป็น DIY แบบนี้ครับ ก็ตรงนี้นะครับ 2 in 1 ตัวนี้ก็ยังรองรับอย่างที่ผมบอกตัดองศานะครับจริงๆก็จะเป็นเลื่อยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเนี่ยผมตัดมาสักกองนึงเนี่ยจริงๆ อันนึงตัด6ด้านเปิดปิดเปิดปิดกระชากเครื่องบ่อยๆเนี่ยก็เอา1อันคูณได้6ครั้งเปิดปิด6ครั้งเนี่ยครับมันก็เปิดกระชากกระชากไปก็ ถ้ามันนั่นมอเตอร์แล้วถ้ามันร้อนบ้างเราก็พักบ้างก็ได้ครับเวลาเราทำงานนะครับเนี่ยฮะบางทีทำงานกองใหญ่ๆอย่างเงี้ยขี้ฝุ่นเยอะขนาดเนี้ยตัดหลายครั้งขนาดนี้นี่คือจะ1ชิ้นก็คือตัดเปิดสวิตช์ตัด1ครั้งกด1ครั้งเนี่ยมันเปิดปิดเปิดปิดมันเกิดการกระชากนะครับกระชากแล้วก็พักเครื่องบ้างก็ได้นะฮะในระหว่างที่ผมตัดเนี่ยก็สมมุตินะครับว่าใบท่านไม่คมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใบด้วยเป็นการเปลี่ยนใบไปในตัวนะครับใบตัวนี้ก็10 นิ้ว60 ฟันนะครับตัวนี้เป็นของไทยคอมพิวเตอร์500 บาทนะครับเนี่ย ครับตัวนี้เป็นใบ60 ฟันนะครับเนี่ยฮะ เขาจะมีเทฟลอนอยู่ข้างๆมันก็จะช่วยให้ลื่นแล้วก็คล้ายๆลดแรงปะทะแล้วมันจะทำให้ลื่นนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเราจะถอดใบเขามีตัวล็อกอยู่ข้างๆนะครับเราก็หมุนอันนี้ผมถอดปลั๊กด้วยครับถอดปลั๊กด้วยนะครับ แล้วเราถอดใบหมุนไปทางนี้นะครับ ตอนถอดเราก็ถอดหมุนตามกันไปอย่างเงี้ยนะครับลองดูนะครับอย่างเงี้ยออกแล้ว เรียบร้อยนะครับแต่มีทางบ้านถามมานะครับว่าคุณอนุชิตผมทำน็อตไอ้รูตรงนี้มันรูดไปแล้ว ง่ายๆเลยครับ ท่านมาตรงนี้มันมีหัวน็อตอยู่แล้วนะครับท่านก็ใช้คีมล็อกเลยก็ได้ครับคีมล็อกเนี่ยฮะ ล็อกถ้าท่านกลัวหัวน็อตจะเสียตรงนี้มันไม่มีหัวน็อตกลมๆก็ล็อกหรือใช้ผ้ารองก็ ล็อกเสร็จก็หมุนนะครับหมุนตามไปกับการหมุนของเขายิ่งหมุนสวนยิ่งแน่นนะครับการเปลี่ยนใบในคลิปนี้ผมก็เลยเอาการเปลี่ยนใบมาใช้ในคลิปนี้ด้วยเลยนะครับเอาละครับถอดใบออกมานะครับ ครับอันนี้ใบของเขาเลยนะครับใบที่ติดมากับเครื่องเลยนะครับเจม่า60 ฟันเหมือนกันนะครับ60 ฟัน รูเขา 25.4 อยู่แล้วรูนิ้วหนึ่งอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ผมนำเข้ามาเนี่ย60 ฟันรู1นิ้วเหมือนกันก็เปลี่ยนได้เลย เนี่ยครับรู 25.4 พอดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็ใส่ฝาประกับเข้าไปใหม่เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไร ครับในเบื้องต้นถ้าเกิดว่าท่าน เปลี่ยนใบเสร็จถ้าจะลองเปิดเครื่องเบาๆดูก่อนก็ได้ครับดูว่าใบปกติไหม อย่างเงี้ยถ้ามันปกติ ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็ ดำเนินการได้เลยหรือว่าท่านจะใช้มือหมุนเบาๆก่อนก็ได้นะครับไปลองตัดดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างใบใหม่นะครับ โอ้ เนื่องด้วยความใหม่ <laughs> กดลงไปเบามากเบากว่าตัวเครื่องเขาเมื่อกี้นี้เพราะว่าใบเมื่อกี้เขาค่อนข้างทื่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าใช้ไปเรื่อยๆครับผมตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยครับ ตัดไม้แดงเนี่ยอันนี้เบากันเยอะเลยครับเบามือเลยรู้สึกเบา แต่นั่นแหละครับเบายิ่งเบายิ่งคมถ้าท่านก็ต้องระวังด้วยนะครับความคมเนี่ยนะครับอ่ะลองดูครับ เบาเยอะเลยครับ500 บาทผมขาย60 ฟันนะครับขายของไปด้วย <laughs> อย่างเงี้ยเนี่ยฮะ คมด้วยนะครับใช้ได้เลยผมรู้สึกว่าโอเคก็ลองดูครับทนนานหรือไม่นานก็ลองดู นะครับกินง่ายกว่ากันเยอะครับ500 บาทครับ นะครับกินได้ไหวแล้วก็เครื่องมันได้ไม่หนักเครื่องเราด้วยนะครับ กินเบาเครื่องนะครับเนี่ย ความคมใช้ได้ไหมฮะดูไป เดี๋ยวท่านจะอาจจะแซวผมว่าก็มันใบยังใหม่นะครับก็ใหม่ด้วยแล้วก็ความเนี้ยบผมว่าใช้ได้อยู่ ครับอันนี้ก็เปลี่ยนใบแล้วตัดเบาขึ้นเยอะเลยนะครับตรงนี้60ฟันตรงนี้มีเทฟลอนช่วยก็จะเบา ขึ้นเยอะเลยครับตัดแล้วรู้สึกเบาทีนี้เนี่ยฮะตัดวันนี้ตัดไปประมาณนี้ต่อเนื่องเนี่ยฮะนี่คือจำนวน1ครั้งที่ตัดก็คือชิ้นทั้งหมดเนี่ยผมก็ให้ท่านเห็นปริมาณงานก็อยู่ประมาณนี้ ครับถ้าท่านพักบ้างอะไรบ้างก็ดีเครื่องก็ไม่ทำงานหนักเพราะว่าเปิดปิดเปิดปิดเนี่ยจำนวนครั้งต่อ1ชิ้นเนี่ยนะเปิดปิดเปิดปิดมันกระชากนะครับเปิดปิดเปิดปิดเอาละครับเราได้ทั้งหมดนี้แล้วเดี๋ยวผม จะเอาไปทำกรอบวิ่งข้างๆกันบ้างหรือว่าท่านเนี่ยฮะไปดัดแปลงทำเป็น รังผึ้งข้างผนังหรืออะไรได้หมดนะครับเป็นไอเดียไปนะครับตรงนี้ตัด6เหลี่ยมแบบนี้นะครับหรือจะทำเป็นอย่างเงี้ยที่เราทำคลิปครั้งที่แล้วอันนี้เป็นไอเดียสำหรับท่านที่จะทำเป็น DIY หรือใช้งานที่บ้านนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเลื่อยวงเดือนนะครับเราก็เอา ตัวกันไม้ตีกลับเนี่ย เอามาตั้งนะครับ ครับผมมีเศษไม้ยางพาราประสานแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาผ่าขนาดสัก1นิ้วนะครับผ่าออกมา ครับเขามีรั้วมาให้แต่รั้วถ้าดูไม่แข็งแรงท่านอาจจะ modify ได้นะครับเดี๋ยววันไหนผมจะมาทำการ modify รั้วนะครับ ตัวนี้เขาจะให้ push stick ตัวดันไม้ไปด้วยนะครับบางทีดันไปนี้ถ้าท่านกลัวอันตรายมี push stick ช่วยดันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าไม้ตรงนี้ออกเป็น2ท่อนแบ่งครึ่งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ทะลุไปเลยก็ได้นะครับอันตรายนะครับถ้าเกิดว่าสูงสูงมากๆแต่ถ้าไม่นั่นท่านจะทำทีละครึ่งก็ได้แต่เอาใบกันไม้ตีกลับออกแต่นี่ผมจะไปทีเดียวเลยครับ ครับส่วนแผ่นนี้เดี๋ยวซอยออกเป็นนิ้วหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมันสูงไปเราก็เอาใบลงหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ผ่าซอยกันเลยนะครับไป ครับเดี๋ยวเราก็จะปรับมาเป็นตัดองศาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ตัดมุมนะครับ ครับเมื่อกี้ไม้ที่เราซอยมาจากเป็นเลื่อยวงเดือนนะครับที่ทำนี้เราก็มาตัดองศานะครับเราก็พลิกมาตรงนี้นั่นแหละที่เป็นข้อดีก็คือ ซอยไม้ทางยาวเลื่อยวงเดือนได้หรือว่าจะมาตัดองศานะครับเดี๋ยวเราตัดมุม30องศากันนะครับ ครับเวลาเราจะตัดผมจะตัดตัวนี้นะครับเนี่ยให้ท่านดู ชนนี้นะครับ ตัดที่จะตัดก็คือตัดแนวตรงนี้นะครับขีดเส้นไว้ก็ได้ครับ ครับพอเราได้ระยะเสร็จอันนี้ผมมาตั้งไกด์ไว้นะครับแล้วก็มาตัดตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับเราก็เอาชุดที่เป็นกรอบเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราผมวางให้ดูก่อนนะครับ ชุดกรอบวางลักษณะวางก็วางให้เป็นมุมแบบเหมือนสามเหลี่ยมวนกันไปอย่างเงี้ยนะครับ วนอย่างเงี้ยนะครับ พอเราวางเสร็จ แล้วเราก็เอาตัวนี้อันนี้เป็นตัว มุมเนี่ยครับเห็นไหมเข้ากันแล้วนะครับผมให้ท่านดูเสร็จแล้วก็เอาตัววางสามเหลี่ยมนี้วางอีกทีก็ได้นะครับตรงนี้วางไป ครับเริ่มแล้วใช่ไหมครับเป็นมุมตรงนี้เราก็มาดูที่ปลายตรงปลายตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้วยเช่นกันนะครับ ปึ๊บมุมสามเหลี่ยมก็คือขาดอีกอันหนึ่งก็จะเป็นสามเหลี่ยม เนี่ยนะครับสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมผม วางตรงนี้ก็วางให้เป็นสามเหลี่ยมก็ขาดอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยม ต่อเลยตัวนี้วนนี้ แล้วก็วนสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับสามเหลี่ยมวนปึ๊บ คือถ้าเกิดขนาดที่เราตัดพอดีเนี่ยอย่างที่บอกตัดพอดีเนี่ยฮะมันจะวนเลยลงตัวหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาสามเหลี่ยมตัวนี้ลง ครับท่านก็สามารถทำเป็นโต๊ะหรือว่าจะไปติดผนังหรืออะไรก็ได้นะครับรูปแบบแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปโต๊ะสักตัวหนึ่งนะครับเนี่ยวางเนี่ยครับก็ใช้ลักษณะการเครื่องตัดองศาแบบนี้นะครับทำงานก็เกิดผลงานออกมาได้ไม่ยากโดยการใช้พวก เศษวัสดุหรือว่าชิ้นไม้เล็กๆที่เราเหลือใช้อย่างเงี้ยแหละครับมา ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการทำ DIY ที่เป็นลักษณะทรงหกเหลี่ยมอะไรแบบนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำเป็นโต๊ะกันอีกสักตัวหนึ่งก็ยังได้นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม